เอาล่ะก่อนรับชมคลิปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์หรือกด sub ให้ช่องเล็กๆอย่างผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ
And it's Hazard. Van der Vaart. Outing up to his adversary. This is a formidable matchup.
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts.
Aimed in.
I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.
Kane has got himself a free kick.
Working hella hard till they put me in the dirt.
Has already resumed here.
Gonna go far, man, listen to my words.
No score in the first half.
Gonna be a star, man, life's like a blur.
Van der Vaart.
When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping.
Played back in. Van Nistelrooy.
I'm nasty, ain't nobody able to catch me.
Wasn't expecting it.
They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly.
Mbappe.
Uh,
Would score.
I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive.
เอาละครับสวัสดีครับผม Nut Noodles นะครับและกับสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball สองพันยี่สิบสาม ทุกท่านด้วยนะครับและคลิปนี้ก็จะพบกับ Rafael van der Vaart นะครับในร่าง Epic Time ของเรอัลมาดริดนะครับ ก่อนอื่นต้องยอมรับเลยว่าตอนที่แกเล่นให้เรอัลมาดริดเนี่ยผมไม่ได้ดูฟุตบอลเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเรียนจบใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็ต้องไปฝึกงานนะเวลาเล่นเกมยังไม่มีเลยครับตอนนั้นเนี่ย เอาละครับเดี๋ยวมาเข้าที่ play style ก่อนนะครับก็สไตล์เนี่ยก็จะเป็นตัวหมายเลขสิบนะครับก็ยืนกลางรุกได้กองกลางได้แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ ได้นะครับสไตล์หมายเลขสิบเนี่ยก็คือ มันจะอารมณ์เหมือน Creative Playmaker แต่ อารมณ์มันจะประมาณคอยช่วยเพื่อนมากกว่ามันจะไม่มีวิ่งทะลุช่องนะครับ ส่วนการใช้เท้านะครับ พี่แกถนัดทั้งสองเท้าเลยนะครับ เท้าหลักคือเท้าซ้ายแต่ขวาก็ใช้แบบเป็นข้างที่ถนัดเหมือนกันนะและการใช้เท้าข้างไม่ถนัดเนี่ยก็ถือว่าใช้บ่อยมากๆนะครับฟอลเป็น underwearing ไม่เปลี่ยนแปลงครับการป้องกันการบาดเจ็บก็จะเป็น low นะครับ มาดูที่สกิลครับก็จะมี Marseille Turn Dribbling Shot นะครับมี Rising Shot มียิงไกลด้วยนะครับมี First Time Shot มี One Touch Pass จ่ายจังหวะแรกมีจ่ายทะลุช่องแล้วก็มี โยนบอลแม่นนะครับแล้วก็มีเปิดบอลแม่นเหมือนกันนะครับ Pinpoint Cross แล้วก็ No Look Pass นะครับ สกิลนะครับผมมองว่ามันพอที่จะครบเครื่องอยู่นะ มีเล่นท่าได้บ้างนะครับมียิงไกลแล้วก็มีจ่ายบอลดีด้วยนะมีทั้งจ่ายทะลุช่องแล้วก็โยนแม่นเนี่ย มี no look pass ด้วยส่วนตัวผมมองว่าเป็นตัวที่เก่งนะสกิลเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ เอาละครับต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของสกิลนะครับอ่าไม่ใช่สกิล <laughs> stat นะครับโทษทีพูดผิด อ่าผมจะอัพ auto หมดเลยนะครับแล้วมันเขาเขาจะมีเรื่องของการป้องกันอ่ะคือผมจะจะเอาป้องกันออกหมดเลยนะครับเพราะว่าผมจะเอาเขาไปยืนแค่ เอ เอ็ม เอฟ เท่านั้นนะครับแต่จริงๆเอาป้องกันออกไปยืน ซี เอ็ม เอฟ ก็ยืนได้นะมันก็ เอาจริงๆดูจากค่าพลังป้องกันนะ จะมีหรือไม่มีผมว่ามันไม่ได้ต่างอะไรกันมากอะค่าพลังป้องกันแค่นี้เล่นเกมรับก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับแย่งบอลก็ไม่น่าจะค่อยได้หรอกนะครับผมก็จะเอาป้องกันออกนะ เอาละครับและทีนี้นะครับผมจะเอาป้องกันออกก่อนนะอ่าเอาออกก่อน เอาออกก่อนนะครับและทีนี้ผมจะเอาไปอัพจบสกอร์นะครับอ่าอัพยิงนะ โอเค อัพไปสี่พอครับผมอัพสี่นะ แล้วก็หก point ที่เหลือนะครับผมจะเอาไปอัพ Dexterity นะครับก็คือการเติมเกมลุกยืนเกมลุกนะครับให้มันดีขึ้นไปอีกนะเพราะว่าผมจะเอาไปยืนเป็นเป็น เอ เอ็ม เอฟ นะครับ เอาละครับแล้วก็กด confirm นะครับ พลังที่เราได้มานะครับก็จะตันอยู่ที่เก้าสิบหกนะครับ แต่ว่าไอ้ทีมร้อยอ่ะจะเป็นเก้าสิบหกนะครับแต่ถ้าน้อยกว่าร้อยก็จะเป็นเก้าสิบห้าแต่จริงๆมันไม่ต่างอะไรกันมากหรอกนะครับ เอาละโดยถ้าอัพตามผมมานะครับก็จะได้ stat ตามนี้นะครับการหาตำแหน่งเนี่ยเจ็ดสิบเก้านะครับควบคุมบอลเก้าสิบสองเลี้ยงบอลแปดสิบเจ็ดครอบครองบอลเก้าสิบส่งสั้นเก้าสิบสี่ส่งยาวเก้าสิบหกนะครับจบสกอร์แปดสิบเจ็ดโหม่งบอลหกสิบห้าแล้วก็การเล่นลูกตั้งเตะเก้าสิบเอ็ดนะครับปั่นโค้งเก้าสิบเอ็ดแล้วก็ speed เจ็ดสิบสอง speed ต้นเจ็ดสิบเก้านะครับ kick power เก้าสิบสาม jump หกสิบสี่แล้วก็ความแข็งแกร่งของร่างกายหกสิบหกนะครับ balance แปดสิบสอง stamina เจ็ดสิบแปดนะครับ จุดอ่อนอย่างเดียวเลยก็คือความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับที่มันบางแบบบางมากๆนะครับบางครั้งอาจจะเป็นปัญหาได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะ เอาละครับและนี่ก็จะเป็นความรู้สึกหลังเล่นนะครับอย่างที่ผมรีวิวหลายๆคลิปที่รีวิวกองกลางนะครับผมจะชอบกองกลางที่ออกบอลดีมากๆนะครับและพี่ฟานเดอร์ฟาร์ของเรานะครับก็สามารถทำอย่างนั้นได้เหมือนกันครับแกออกบอลดีมากๆครับทั้งซ้ายและขวาอันนี้ กูทำอะไรวะเนี่ย <laughs> จะจะกดเปิดแล้วบางทีมันมันจ่ายกลับไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับบางจังหวะมันเป็นนะตอนที่มีแกอยู่ในทีมนะครับผมมีความรู้สึกว่าเออเวลาชิ่ง one two อะไรเงี้ยรับบอลแล้วก็ฝากไปต่อเงี้ยมันเนียนกริบนะครับก็คือจ่ายได้ดีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลบนพื้นหรือว่าเป็นบอลที่ต้องยกข้ามหัวอะไรเงี้ยคือจ่ายดีมากๆครับและด้วยที่มี skill no look pass นะครับทำให้เวลาแกจ่ายมันเป็นลูกที่แบบไม่น่าจะจ่ายได้แต่ก็จ่ายได้นะอันนี้ยิงเข้าไปครับบวกดวงนิดนึง <laughs> คือจ่ายเท่จริงๆครับควายจ่ายอย่างเท่แล้วครับพี่รุดก็ยิงดีครับอ่าแล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับจ่ายแบบนิ่มๆครับเอ็มบัปเบ้เตาะมาครับจ่ายทะลุไปแล้วครับแบบนิ่มๆเลยครับหลุดเดียวครับยิงเรียบร้อยอ่ะอืมมีเสียวนิดนึง <laughs> นึกว่าจะชิงเสาออกครับแต่ก็จ่ายดีครับไหลดีจริงๆครับ อ่ะซึ่งผมขอบอกก่อนเลยนะว่าตัวคลาสสิกหมายเลขสิบเนี่ยนักหรือนักเตะหมายเลขสิบเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเยอะนักนะครับเพราะว่ามันจะเป็นสายที่เล่นค่อนข้างยากหน่อยนึงเพราะว่า อ่าไอ้นักเตะหมายเลขสิบเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำทะลุช่องนะครับซึ่งหมายความว่าจะไม่เหมาะกับคนที่เล่น quick counter ด้วยนะแล้วก็อะไรนะสายครองบอลบางครั้งก็ยังรำคาญเลยครับเพราะว่าการครองบอลบางครั้งเนี่ยมันต้องการตัวที่ทำทะลุช่องต่ออย่างเงี้ยแต่ว่าตัวคลาสสิกหมายเลขสิบอ่ะเขาจะยืนอยู่กลางสนามอ่ะก็คือยืนอยู่หลังเพื่อนนะจะชอบยืนอยู่แบบ ระหว่างกองหน้ากับกองกลางอะครับเขาจะไม่ค่อยทะลุช่องนะ จะเห็นจังหวะแบบน้อยมากๆนะครับ อันนี้เห็นไหมเห็นไหม เขาอยู่หลังกองหน้าอย่างเดียวเลยนะครับ คอย support กองหน้าอะไรประมาณนี้ หรือคุณจะลองสังเกตดูก็ได้ครับ จังหวะนี้ผมจ่ายให้ฟิโก้ไปแล้วแต่ผมไปไม่ได้อามาเซเธอหลบไป นี่ครับเขาไม่ทะลุช่องเว้ย เขายืนไปอยู่ตรงกลางอ่ะ ถ้าเขาทะลุช่องไปผมยังมีโอกาสบุกต่อนะครับ คือบางจังหวะเราต้องเข้าใจในตัวของนักเตะหมายเลขสิบจริงๆอ่ะ ข้อดีของนักเตะหมายเลขสิบนะครับ คือถ้าเรารู้จังหวะใช่ไหม และทีเนี้ยนักเตะหมายเลขสิบเขาจะคอยแบบคอยยืนซับเพื่อนอะไรเงี้ย ถ้าเรารู้จังหวะเท่ากับว่าเรามีตัวจ่ายบอลทะลุช่องนะครับ อันนี้ทะลุให้เจอหลาดแล้วก็ยิงเข้าไปครับ ผมจะเซตกองกลางของผมไว้แบบนี้เลยนะครับ ปกติผมจะชอบเล่นกองกลางสามตัวนะ ทุกตัวต้องออกบอลแม่นครับ จริงๆผมคือผมตั้งไว้อย่างนี้เลย อาจจะยิงห่วยยิงไกลไม่ดีช่างมันครับ ผมออกบอลแม่นอย่างเดียวเลยครับ เพราะว่าทุกจังหวะที่ผมแทงทะลุช่องคือต้องหลุดนะอ่าเดี๋ยวมาดูจังหวะยิงนอกกรอบเขตโทษกันสักหน่อยครับ kick power เก้าสิบสาม จะไม่ลงได้ไงใช่ไหมอันนี้จ่ายมาแล้วครับ แล้วก็ยิงเข้าไปครับเรียบร้อยครับ การยิงไกลก็ถือว่าหวังผลได้นะ มันก็ยิงแรงอยู่นะครับ ยิงบอลพุ่งอยู่อ่าแล้วจังหวะสุดท้ายนะครับ จังหวะลูกตั้งเตะนะครับ ลูกตั้งเตะของแกเนี่ยดีอยู่แล้วครับ ค่าพลังตั้ง เก้าสิบ นะครับ ผมอัพมาเนี่ย อันนี้ได้ สกอร์อยู่แล้วครับ มีโอกาสได้สกอร์สูงครับ จากลูกตั้งเตะแล้วก็ลูกยิงฟรีคิกนะครับ แต่ว่าลูกยิงฟรีคิกเนี่ยผมไม่มีนะ เพราะว่าเอาจริงๆ คือผมเล่นมาเนี่ยผมไม่มีโอกาสได้ยิงฟรีคิกเลยนะครับ ก็คือตอนทำคาร์ลอสอะยังมีโอกาสให้แกได้ยิงฟรีคิกบ้างนะ แต่ว่าณตอนทำรีวิวของเซวาร์เนี่ยเอ่อไม่มีเลยนะครับ ของฟันเดอร์ฟาร์เนี่ยเรียกเซวาร์อะไรวะ <laughs> นะครับ เอาละครับ แล้วผมก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ เป็นตัวที่ออกบอลดีมากๆครับ เป็นถือว่าเป็นตัวเชื่อมบอลที่ดีเลยนะ แบบเราไม่ได้เอาเขามาเล่นลับอะไรอย่างนี้มากนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย ถือว่าเก่งเลยนะครับ เป็นตัวที่ดีครับ จุดอ่อนก็น่าจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายครับ ที่เวลาโดนเข้าบอลทีนี่คือแบบไปเลยครับ แบบมันฝืนไม่ได้อะฝืนยากมากๆนะครับ เวลาที่แบบจะพลิกไปยิงอะไรอย่างเงี้ยมันมีถูกเซนเตอร์เขาเข้าปะทะอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยมีโอกาสที่แบบ ไม่ค่อยได้ยิงบ่อยเหมือนกันนะ ข้อเสียก็คงเป็นเรื่องของร่างกายที่ดูเปราะเกินไปนั่นแหละครับ แต่ข้ออื่นนี่คือดีหมดนะ ไม่ว่าจะยิงไกลหรือว่าการจ่ายบอลนะครับ ดีหมดแน่นอนครับ เอาละครับ และทุกคนที่คิดเห็นยังไงกับ Rafael van der Vaart ร่างนี้บ้างครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ ส่วนตัวแล้วเก่งครับ โอเค ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ ยังไงก็ฝากกดไลค์หรือกด sub ให้ช่องเล็กๆอย่างผมด้วย <coughs> อย่างผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
There's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes.